ทีมก่อนละ
เฮ้ยใจเย็นดิ อีนี่มาอีกแล้วเนี่ย
นี่ไงมันเป็นแผนไหม
อ๋อ เฮ้ย กราบสวัสดีครับทุกผู้ชมทุกท่านแล้วนี่คุณอยู่กับรายการไก่กา Gaming อยู่เกม RoV แค่นี้แหละ ง่ายดีนะ
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู
ผู้น่าสงสาร
เนี่ยเยน่าเยน่าครั้ง
นี่มาดูเยด้าโนหนึ่งใช่ไหมจะบิลุไงใช่ไหม
ไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่นแม้แต่ครั้งเดียวไง นี่จะเป็นครั้งแรกไงโนหนึ่งไงครั้ง
ชงขนาดนี้ต้องมาแล้ว
แรกเลย number one ใช่ไหมเพิ่งเล่นครั้งแรก ไม่ต้อง
สงสัยมาก็ได้นะเพื่อน เราต้นเกมมัน ว้าว กลับเลนกูดีกว่า เออมันเอาผลิตไว้ว่ะเออ ไม่น่าจะไปอุ้ยตีกูจะตายแล้วก็จะไปดูผมครับใจดีจังเลย ใช่ไหมใจดีจัง ไอ้ยอนตายแล้วมันไม่ยืนยิงเลยป้อมเลยตายแล้วโอ้โห
ตายก็จะเกินไปแล้วไกลขนาด
จ้าใจเย็นนะ
แป๊บหนึ่งปรับตัวแป๊บหนึ่งเพื่อนใจเย็น
แก ต้องพยายามปาดาวกระจายให้โดนอ่ะแล้วพอมันติด stack แกไปฟันมันจะติดใบแล้วก็ทำ damage หนักมากว่าไม่รอดวะไอ้กูจัดการเองเฮ้ย
โอ้
โอเค
กดไลค์เลยจะวิ่งมาช่วยแต่กับ
โอ้ โห
เอ้า
ตูตายเหรอ
ไอ้นั่นทำไมมันหน้าป้อมไป
โอเค
ยากนะ
โอ้โห ชนะแบบหล่อเท่ไงขิงได้นะนี่ ตายนั่นน่ะ
ทำอะไร เอ้า
ไม่ได้ทำอะไรเลย อะไรกันนี่ มากระชา <laughs> มันคงจะด่าแล้วฟาร์มอะไรเนี่ยกากจริง
หน้าตายเลย
จ้าบจ้าบถอยถอยถอย สวัสดี
จะต่อย
เฮ้ยหยุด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 
จะไม่ถอย ไม่หยุดอะทำไมหนีหนี แล้วไงวะ นี่
ข้าเขียดท่าน
หนี แล้วยังไง
แม่งโดนแทงเลือดแดงโคตรไวเลย แสดงว่าแทงก็มี damage นะเนี่ย
เอาขี้อรุณเวทมา อันติมาตีกูด้วย
คลั่งขนาดได้เลย อ้าว อะไรของสาตากวะ
อะไรของเขาวะ
อยู่ดีเอาบ้าไปแจกเฉยเลย สวัสดี
นี่ไงล่ะ
เฮ้ย ขอบคุณขอบคุณ
น่ะ
เป็นเทคนิคเป็นเทคนิคเป็นเทคนิค เฮ้ย
อีกแล้ววะ
เป็นเทคนิคนะ
เอาไปไหนล่ะ กูก็ตายดิ
เด้งเข้าไปในป้อมก็ด้วยนะ
โอ้โห
เฉย
หมด
เหลืออย่าทำกู
เอ้าโดนได้ไงวะไอยอนอยู่ตั้ง
skill หนึ่งอะเวลาแล้วแกเดินแก เคลื่อนเลื่อนอนาล็อกเอ้ยไม่ใช่เลื่อนปุ่มเดินอะมันจะพุ่งไปทางนั้นด้วย จะทำให้พุ่งไกลขึ้นนิดนึง
แมทล็อก
มันเป็น
โคตรโหด
อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
ใช้จอยเล่น
มันปุ่มอนาล็อกไง
คลิปมัน
เฮ้ยรอมันต้องมาเชื่อกูมาแน่ เชื่อกู
กูทีมก่อนแล้ว
เฮ้ยใจเย็นดิ อีนี่มาอีกแล้วเนี่ย
นี่ไงมันเป็นแผนไว้
ว้าวเฮ้ย
เออ
มันแบน
ได้หรอ
ได้หมดเลย โอ้เทคนิคอะไรกัน เทคนิคอะไรกัน
มาไม่ทัน ป้อมล่างกูต้องซุยแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรจ้า จ้าไปดูเลสให้หน่อย ตีกลางไปเลยก็ได้ ไอ้มันมาแล้วจ้าถอยเลย มันมีอันติ
ทุกอย่าง
เฮ้ยหายตัวหายตัวหายตัว
เอ้าหายตัวหายเลยมึง
หายตัวหายไปทั้งตัวทั้งวิญญาณเลย
นิ่งเลย ใจเย็นดิเพื่อนเรายังชนะได้โธ่เห็นน่ะ
มีเยน่าอยู่
แค่ บางครั้งกูก็พลาด
มีเยน่าเล่น
โอเคเพื่อนตาย เพื่อนตาย
เฮ้ย มันไม่หลอกตาฝ่ายตรงข้าม
มัน หลุดได้ไงวะ
จะได้เหมือนว่าเรามีคนเดียว
ใจเย็นเพื่อน มันมีอันติ
ยังลงไปล่างอีกเลยยอน
มันเปิดอันติจ้าอย่าไปตีมัน
มันมีแท้งให้อยู่ข้างล่าง
นี่หมดแล้วเสร็จกู
ไม่ทัน
หมดแล้วเนี่ยกู
ฮึบหายตัว เทคนิคอะไรกัน
โอ้โห เออ
อื้อหือ
ไม่ตายฆ่าไม่ตาย
ก็ไม่ได้ครับ ดูนะ ดูนะ กลับบ้านดีกว่าเฮียไม่เสี่ยงแล้วกลับบ้านดีกว่า
ใครใครโยน เอ้ามีคนตีมังกรเลย แย่
เฮ้ยปาดมังกรแล้วก็หนีออกมา
เอ้าดูดมังกรไม่ได้วะ
กูสู้เรียวมะไม่ได้ใช่ไหม
มันสู้ยากจ้ะ
เลดเนี่ยถ้าเลดอะสู้ได้ เตะมันต้องเตะให้โดนอะเปลี่ยนเป็นดาบใหญ่
เปลี่ยนเป็นดาบใหญ่เตะโดนมันก็สู้ไม่ได้แล้ว
เตะมัน เออ
เอาเลย
ชาร์จดาบชาร์จดาบ
ชาร์จดาบ ชาร์จดาบนั่นแหละไง เริ่มเข้าเขาอย่าง
ตัวต้องเยอะ เนี่ย
มา
คือมันเล่นยากแค่นั้นเองถ้าพูดกันง่ายๆมันค่อนข้างเล่นยาก combo ไม่เยอะ มันเล่นได้มันเล่นได้แต่มันเล่นยากทำไมกูคิดว่าเราเล่นง่ายกว่า มันเล่นง่ายกว่า กูรู้สึกว่าเราเล่นง่ายกว่ากูพลิ้วกว่า แต่ไอตัว มีโอกาสชนะแค่นั้นเองเฮ้ย โทษทีมันเปิด ulti อยู่ กูกดผิด ไม่เป็นไร ulti หมดแล้วนี่ เปล่ากด skill หนึ่งก่อนสองอย่างมันต้องเตะก่อนชาร์จ อ๋อชาร์จก่อนเตะ มันต้องเตะก่อนดิเพราะว่าพอเตะเสร็จปุ๊บมันก็จะได้ชาร์จเปลี่ยนวิธีตีเป็นแบบธรรมดาไง มันจะได้กระโดดแล้วก็ตีหมุนได้
เปิดป่าวะ
เปิดป่าเหรอเปิดอาคอร์สเนี่ยนะ ไม่
มันไม่ใช่ออกโลกทำไมเมื่อกี้โดนเปิดป่า skill มันอะ
อ๋อ skill ไอ้ไฮโต้ใช่แค่ดีแล้วก็ถอย
ตายหรือเปล่า
หน้าที่ของเราคือเก็บ carry
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยมันมาแล้วหนีดีกว่า
มันตีว่ะอย่าเดินใกล้ป่านะ ไม่รู้ไปไหน ถ้าอยู่แถวนี้เราเรียกน่าจะ
เราเรียวอยู่คนเดียว
สวัสดี
กูว่า
เฮ้ยอ่า
ไม่จริงไปจ้า ไปไปจ้า จ้าไป ไปเถอะไป
ไปไป
ไปตามมันไป โอเค
บินไปแล้วโอ้โหไม่รู้บินไปทำไมแต่ก็บินไปแล้ว
นี่เป็นไงโอ้โหไม่โดนใครเลย ไม่โดนใครเลย โคตรโหด
โอ้โหดู
เอา
ย้อน
ไปช่วยเขาสิ
ย้อนบอกต้องให้ผมแบกอะวะ
โอเค จัดไปเลยพี่สุดยอดมากเลยผมครับ
โอเค กูว่ามันสุดยอดมากเลยนะ แหม
ขอโทษคุณบินไปแล้ว
อันติอย่างกว้างอ่ะแต่ไม่โดนใครเลยอ่ะ
ผิดไปแล้วเพื่อน กูรู้ทั้งรู้ว่ามันจะด่ากูแต่กูก็โดนเข้าไป
ก็แบบว่า เราเลี้ยวน่าจะล่อตีนอ่ะแล้วก็จะมีไอ้ตัวประหลาดวิ่งเข้าไปตีเว้ย เฮ้ย
ผิดไปแล้ว
เยี่ยมไปเลยอ่ะ
ต้องร้องเพลงแล้วขอโทษ
ก็แบบว่าไอ้จ๊าบก็ยังไม่เข้าไปอ่ะ
อะไรวะ
ขอโทษก็ผิดไปแล้วว่าให้อภัยไม่ได้เหรออภัยให้กันไงคนเราต้องรู้จักให้อภัยนะบิ๊กตู่เคยพูดเอาไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คิดซะว่า กูขโมยเลสมึงหายกันอะไร
เฮ้ยโอ้โหนี่อะไรกัน
ควรเข้าหรือไม่โหล
อ้าวอยู่คนเดียวเลย เฮ้ยมาแล้ว นี่เราคำนวณเอามาแล้วอ้าวแม่งไม่วิ่งมาตายก่อน ฟิสิกส์นี่ แคป <laughs> นัดโดนว่ะ ต้าบินกับหลังเฉย
เฮ้ยอ้า แต่ไม่ตาย <laughs> กดซื้อเกิดทัน เฮ้ยมีคลิปนี่ตีป้อมแม่งเลย
อ้าว
นี่
กูเข้าไปเพราะว่ามีคลิป
หรือว่าไม่คลิปไม่เข้าเห็นคลิปเข้าเลยตีแม่งเลย ชนะเพื่อนโอเคโอ้โห
เย็ดแค่ อันนี้ก็ไม่น่าลงอยู่ดี
เฮ้ยน่าลงอยู่เพื่อนสุดยอดเลยฉากซิทคอมเยอะมาก
ตายตายเกิดการ
ถุย
เพื่อน บางครั้งอ่ะคนเราก็ต้องอยากจะดูอะไรที่มันมีการตายเยอะไงแถไปเรื่อยแถไปเรื่อยเล่นกาก็ยังแถอีกแม่ง
เอาคนอื่นมาแบกเพจกูด้วย
เฮ้ย
ขอโทษ
นี่ไงเดยอนไงได้ MVP ด้วยนะดู
ยอด
damage กับพี่ยอนเราซะก่อน41เลยนะ ไม่ใช่ทำอะไรเยอะกูได้ไงวะทำให้กูเป็นแทง
มาด้วยกันแท้
เอ้า
แท้ๆบ้าจริงเชียว
ทำไม คะแนนกูเยอะกว่า ซาต้าเฉย
สมควร สาทายเงี้ย
กูไม่
ๆแต่คะแนนมึงเลย
สมควรนะ
กูก็เยอะกว่ามัน
ตอนแรกกูเนี่ยตอนแรกกูนึกว่ากูจะบ๊วยไงเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าไฟกับเขาเลย
โอเค
กูนี่น่าจะบ๊วยสุด
เดี๋ยวเพื่อน
ตายแปด
เฮ้ยฉันได้ที่2แน่ปรบมือให้ฉันดิ
ตายแปด
กูบอก โดนเขาหลอกไปฆ่าตายไปแล้ว
ไม่เอาอย่าพูด